รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็นำเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งสีขาววันนี้เป็น เอ ไอ นะครับ ฝั่งสีแดงวันนี้เป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับ ถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับชมรูปแบบการผูกหมากแล้วก็รูปแบบการขยายหมากถอดหมากเข้าทำรุกจนกันระหว่าง เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับ เอ ไอ เลือกโดดม้าขึ้นมาครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกขึ้นโคนครับเป็นตัวแรก จะผูกหมากในลักษณะไหนครับสำหรับ เอ ไอ และผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้นะครับ โอ้โห เอ ไอ เดินเรือนะครับ เออจะเล่นเป็นยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห เอ ไอ แต่นานๆ เอ ไอ เห็น เอ ไอ เดินเรือมากดต่อขุนตั้งแต่แรกๆนะครับ เอาละครับ จะเป็นจะผูกหมากในลักษณะลักษณะไหนครับสำหรับ เอ ไอ นะครับ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกยันขึ้นมา ปูสองเบี้ยครับสำหรับ เอ ไอ มาแปดครับสำหรับกระดานนี้ เอาละครับ รูปแบบการผูกหมากตั้งรับของใครนั้นจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับ โยงขวาครับสำหรับม้าของ เอ ไอ ทะแยงเม็ดขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK รูปแบบการตั้งรับของทั้งคู่ในขณะนี้ก็ยังมีความเหนียวหนึบกันทั้งคู่นะครับ เลือกเดินโคนครับ เอ ไอ โดดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เป็นม้าโยงซ้ายนะครับ เอาละครับ จังหวะนี้ เอ ไอ เล่นเบี้ยข้ามปูครับ ม้าโยงขวาปะทะม้าโยงซ้ายครับในกระดานนี้ กินตัดเบี้ยเข้ามาโจมตีม้าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ไม่ใช้เบี้ยตัวนี้กินครับ เอ ไอ เลือกโดดม้าขึ้นไปกินครับ โอ้โห จังหวะนี้จะต่อม้าเลยไหมครับสำหรับ เอ ไอ แลกม้าเลยไหมครับ โอ้โห ฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้น ใจนักเลงพอครับ ทำลายม้าของ เอ ไอ ครับ จังหวะนี้ เอาม้าแลกกันครับ เอ ไอ ไม่ใช้เบี้ยกินครับ เอ ไอ ใช้เรือกินครับจังหวะนี้ เอาละครับ สนุกนะครับเกมกระดานนี้ แยงเม็ดขึ้นมา ตั้งรับครับเตรียมผูกหมากตั้งรับครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ทำลายเบี้ยตัวนี้ของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ ใช้ตัวไหนกินขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ใช้เบี้ยครับผมจังหวะนี้ เอาละครับ รูปแบบการผูกหมากของทั้งคู่ก็ยังมีความเหนียวกันทั้งคู่นะครับ ถ้า เอ ไอ จะเจาะเข้าไปถอดหมากเข้าทำลุกโจรก็ต้องผ่านเบี้ยผ่านโคนผ่านเม็ดผ่านม้านะครับสำหรับ เกมตั้งรับของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ ถ้าผู้เล่น PlayOK จะถอดหมากเข้ามาทำลูกโจร เอ ไอ ในขณะนี้ก็ต้องผ่าน เรือผ่านเบี้ยผ่านโคนผ่านม้ามานะครับเอาละครับกระดานนี้ ทั้งสองท่านจะโชว์รูปแบบการถอดหมาก แบบไหนให้เราได้ศึกษาและก็รับชมเพื่อความสนุกแล้วก็ความรู้กันครับ กินตัดครับจังหวะนี้ กินตัดเบี้ยโจมตีโคนกับ เม็ดครับเบี้ยตัวนี้ของฝั่ง เอ ไอ ครับสบายมากครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกใช้เม็ดกินขึ้นมาครับ เอ ไอ ต้อง เดินโคนขึ้นไปครับเสริมกำลังการตั้งรับ บริเวณกลางกระดานครับ เอาละครับผูกหมากอย่างเหนียวหนึบครับรูปแบบการตั้งรับของฝั่งผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ทะแยงขุนมาตานี้ครับ เดินเรือครับจังหวะนี้ รูปแบบการผูกหมากของฝั่งฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้นค่อนข้างที่จะ เหนียวนะครับ ดูว่า เอ ไอ ใช้วิธีไหนในการถอดหมากเข้าไปทำลุกโจรให้เราได้รับชมกันนะครับ จังหวะไหนจะเป็นจังหวะที่ ช็อตเปลี่ยนเกมนะครับช็อต พลิกเกมให้เราได้รับชมกันครับสำหรับกระดานนี้โอ้โห เอ ไอ ถอยเรือขึ้นเม็ดครับไป ตั้งรับนะครับ เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับริมกระดานฝั่งซ้ายของฝั่งผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ยังเฉยๆครับ เอ ไอ เดินเรือมากดเส้นนี้ครับโอ้โหกดต่อขุนไว้เลยทีเดียวเรือของ เอ ไอ นะครับ ต้องถอยครับ เอ ไอ ต่อเม็ด สนใจไหมครับผู้เล่น PlayOK ต่อก็ต่อครับจังหวะนี้ทำลายเม็ดซึ่งกันและกันครับ เอ ไอ ไม่ใช้เบี้ยตัวนี้กินเม็ดนะครับ เอ ไอ รอแต้มนี้ครับโอ้โหเอาละครับ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปโจมตีโคนของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ รับมือได้ครับมีเบี้ยตัวนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ก็ เบี้ยก็ยังไม่หายครับผมโจมตีโคนได้อยู่ดีครับจังหวะนี้ เอาละครับโคนจะไปตาไหนครับเนี่ย กินสวนนะครับ จังหวะนี้ตัดสินใจครับ กินสวนขึ้นมาครับ โอ้โห แสบจริงๆครับ โดนกินไปตามระเบียบครับสำหรับโคนของฝั่งผู้เล่น พี โอ เค แล้วเม็ดตรงนี้ลอยอยู่ครับ อาจจะเป็นอาหารม้าอาหารเรือได้ครับสำหรับเม็ดแดงตรงนี้ครับ ต้องถอยไหมครับ ไม่ถอยผมเลือกเดินโคนมาผูกครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ไม่ยอมเสียพื้นที่กลางกระดาษง่ายๆครับ เอ ไอ ทะแยงโคนเข้ามา กลับมาครับ เอาละครับ ขึ้นเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค โอ้โห เม็ดของฝั่งผู้เล่น พี โอ เค นั้นผูกสองชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ ทะแยงโคนขึ้นไปที่เดิมครับสำหรับ เอ ไอ คิดจะมาช่องนี้หรือเปล่าครับ ทางเดินโคนมีนะครับ จังหวะนี้ นะครับ เหมือนรู้ทันครับ ปิดไว้ก่อนครับสำหรับ ผู้เล่น พี โอ เค เลือกเดินขุนเข้ามานะครับ ตั้งรับ เอ ไอ โยกเรือมาเส้นนี้ครับ เอาละครับ คิดจะมาทำลุก ใช้โคนมาทำลุกที่ตานี้หรือเปล่านะครับ โอ้ ไม่ได้นะครับ มีเบี้ยตัวนี้อยู่นะครับ ขออภัย ลืมมองไปนะครับ ดูว่าจะบุกกันอีไม้ไหนครับสำหรับจังหวะนี้ เลือก โอ้โห เอาครับ มีการต่อเรือหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ เอ ไอ ครับ ทำลายเรือเลยครับ จังหวะนี้ของผู้เล่น พี โอ เค ก็ต้องสวนด้วยการแลกเรือกันครับ จังหวะนี้ โยกม้ามาตานี้ครับสำหรับ เอ ไอ จับม้ามาเล่นบ้างครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค โอ้โห สูสีครับกระดานนี้ เอาละครับ ขึ้นโคนมาตั้งรับครับสำหรับ เอ ไอ ต่อโคนครับ เอ ไอ สนใจไหมครับผู้เล่น พี โอ เค เอ ไอ นั้นพยายามที่จะถอดโคนออกจากเม็ดนะครับ เอาละครับ ไม่สนใจครับผม โยกม้ามาตานี้ครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค จะบุกแบบไหนให้เราได้รับชมครับ เอ ไอ นั้นพร้อมบวกอยู่แล้วครับผมจังหวะนี้ โคนมาเพื่อแลกครับ เป็นการถอดเบี้ย เอ่อ ถอดโคนกับเม็ดนะครับสำหรับจังหวะนี้ต้องใช้เม็ดกินครับ โอ้โห จังหวะนี้ สวยงามจริงๆครับสำหรับช็อตนี้ครับ เอ ไอ โดดม้ามาครับ หวังจะมาแลกเม็ดตัวนี้ให้ได้ครับผม ทำไงครับ เม็ดเขาก็ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่รอ ให้กินครับผมต้องมาตานี้ครับ มาให้เบี้ยผูกไว้ครับผม เพื่อความปลอดภัย เอ ไอ ได้จังหวะฟาดเรือลุกไปหนึ่งทีครับ โอ้โหอะครับ สวนด้วยการ เดินโคนเดินขุนทะแยงมาไล่เรือครับ จังหวะนี้ของฝั่งผู้เล่น พี โอ เค นี่ครับ เบี้ยขาดอยู่ครับ เอ ไอ เห็น ก็เสร็จไปตามระเบียบครับ เบี้ยตัวนี้ก็ขาดอยู่เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห เอาละครับ เอ ไอ เออ ฝั่งผู้เล่น โดดม้ามาทำลุกฝั่งผู้เล่น โอ เค ไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ สบายมากครับเดินโคนมาผูก เออเดินขุนมาผูกโคนนะครับจังหวะนี้ของฝั่ง เอ ไอ ยังเหนียวครับ เอ ไอ บอก เกมการตั้งรับ เอ ไอ ยังเหนียวครับ เอาละครับจังหวะนี้เดินเรือมาหวังจะกินม้า เอ ไอ ครับ เอ ไอ ทำไงครับเนี่ย ม้า เอ ไอ จะโดดไปไหนครับโดดมาตานี้ครับผม เอาละครับ มีการสวนกันไปสวนกันมาคนละหมัดครับกระดานนี้ โดดม้ามาตานี้ครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค เบี้ยตัวนี้ของ เอ ไอ ขาดอยู่นะครับเอาละครับจะเป็นอาหารม้าหรือเปล่าครับเนี่ย เอ ไอ ไม่สนใจครับผมทะแยงโคนขึ้นไปครับ เอาละครับ การทำงานสอดประสานกันระหว่างเกมบุก ระหว่างเรือนะครับแล้วก็โคนของ เอ ไอ จะสามารถกดดันขุนของฝั่งผู้เล่น พี โอ เค ได้ไหมครับ โดดมาตานี้ครับม้าไม่เลือกจะกินเบี้ยตัวนี้ครับแต่เลือกโดดม้ามาตานี้ครับเอาละครับหวังจะกินโคนนะครับโอ้โหเอาละครับ โคนทำไงครับโอ เอ ไอ ไม่สนใจโคนครับปล่อยครับเลือกฟาดเรือลุกครับซื้อจังหวะไปหนึ่งทีครับเนี่ยจังหวะนี้ ต้องถอยครับ เดินโคนเข้าไปสมทบไหมครับจังหวะนี้เอาละครับผมสืบโคนขึ้นไปครับหลบตากินของม้าด้วยครับผมจังหวะนี้ เอ ไอ อันตรายแล้วครับขุนของฝั่งผู้เล่น โอ เค จะจบยังไงครับเนี่ยโอ้โห เอ ไอ ใจร้ายจริงๆฟาดเรือทำลุกไปหนึ่งทีครับ ไปไหนครับเนี่ยขุนขุนบอก มีตาพอมีไปได้ครับผมพอจะหนีได้อยู่ครับ เอ ไอ ไม่รอช้าโดดม้ามารอซ้ำ โอ้โหเอาละครับเนี่ยอันตรายครับจังหวะนี้ผู้เล่นโอเค แก้เกมด้วยการเดินเรือมาครับหวังจะกินโคนครับผมทำลายโคนของ เอ ไอ ครับ โคนไปไหนครับโอ้โหโคนไม่หนีครับโดดม้ามาทำลุกไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาครับสนุกแล้วครับ ก็ต้องกินนะครับจังหวะนี้เรือหนีไม่ได้ไอ้โคนโคนเออคุณของตัวเองหนีไม่ได้นะครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ต้องกินนะครับจังหวะนี้จำใจกินนะครับ ใช้เรือครับ เอ ไอ กิน เอาละครับจังหวะนี้ห้าสิบห้าสิบครับ จะหนีไปยังไงครับสำหรับขุนของฝั่งผู้เล่น พี โอ เค จะออกจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงครับ โดดม้ามาครับ โอ้โหนี่ครับตัวปัญหามาแล้วครับขุน หวังจะมาช่วยนะครับ นะครับ โอ้โหยืดเรือครับจังหวะนี้ เอ ไอ ยืดเรือ โดดม้า มาทำลุกซื้อจังหวะไปหนึ่งทีครับ เอ ไอ ไม่ขึ้นนะครับเออขึ้นไม่ได้นะครับขออภัยตกมานี่ครับ ซ้ำครับ ซ้ำลุกด้วยเบี้ยครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK โอ้โหร้ายไม่เบาครับผมจังหวะนี้ ใครจะพลาดก่อนกันครับ หลบมานี่ครับ เอาละครับ ทาง ขุนมีนะครับ จังหวะนี้ อันตรายนะครับ ขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK หงายเบี้ยครับ จะทันไหมครับ จะไปช่วยขุนทันไหมครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ เดินขุนครับ อืมเบี้ยตัวนี้รออยู่ครับ ขนมนมเนยครับ เบี้ยตัวนี้เสร็จแน่ครับ หลบม้ามาฟาดลุกไปหนึ่งทีครับ โอ้โห สู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ กินไปตามระเบียบครับจังหวะนี้ แม่โอ้โห สู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ก็เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆก็คงจะเห็นตาลุกจนแล้วนะครับผม ก็จบด้วยกันไอ ฟาดเรือทำลุกจนนะครับ ด้วยจุดนี้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ผมคิดว่ามีความสนุกนะครับผมได้เห็นรูปแบบการขยายหมากนะครับ แล้วก็รูปแบบการถอดหมากเข้าทำแต้มกันนะครับ แล้วก็รูปแบบการตั้งรับสวนกันไปสวนกันมาระหว่าง เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความดุเดือด แล้วก็สูสีแล้วก็สนุกสนาน แล้วก็เป็นกรณีที่น่าศึกษาได้ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจที่อยากเล่นหมากรุกไทยก็น่าจะได้ประโยชน์จาก หมากรุกในกระดานนี้นะครับ สามารถนำไปพลิกแพลงใช้ในสถานการณ์จริงของพวกเราได้นะครับผมครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้รับชมเพื่อความสนุกนะครับ แล้วก็รับชมเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ ในแนวทางการเล่นหมากรุกไทยเผื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจที่อยากเล่นหมากรุกไทยให้เก่งๆนะครับ ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับในกระดานนี้นะครับสำหรับรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.